ได้อยู่ รอบก่อนเลยพุ่นลมเพ่เลย <laughs> หมดเลย
อย่าละบ่ถือไปดงเฮามืออื่นนี่
เออ
บ่ได้เลิงอะไรยังวะ
ได้ถือถือกล้องอันนี้ไป
เอามาอีรอบสองไปหน่อย ไก่ป่านะ ปูไก่ไหม้นะฟังเสียงกัน มันเข้าแล้วแต่ว่ายังเนี่ยไม่เห็นตัวมัน กลับมาขายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนในยามแรงๆพี่น้อง พบกันอีกคือเก่า วันนี้ย้ายกกไปอีกไปเบิ้ง ฟ้าห้วยเบิ้งนั้น เพราะว่ารอบก่อนนะ มันมีทีมงานมันขึ้นมาเด้ ขึ้นมายิงแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปเลย เหาะหลายขนาดชนนะแก แต่ว่า ทีมงานที่ขึ้นมารอบก่อน ก็จะพอช้างลงมา โชนนั่นแหละ มันอยู่แต่โหยละอยู่แต่โหยทั้ง ทั้งลุบทั้งลุบลงไปทั้งผู้ ก็เจ้าพอหลายโตอยู่ แต่เราจะไปเลาะเบิ่ง แถวแคมห้วยแถวใกล้ๆนี่ จะไม่ลงไปฮอดพุ้นนะ แยกกันไปกับบอกไก่สองคน เพิ่นขึ้นไปเชื่อของให้ที่เฮาไปเช้านี้เพิ่น มันเฮาห้ามไปพุ่นบัดนี้ ไปนำเบิ่งสองสามกกนะ กกนึงเนี่ยน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะว่า มันหึงแล้ว สองทิศปลาย มาฮอดกกให้กก กกแรกนะแต่ว่ายังบ่ทัน ตัดไปสุก ทันมีเปลือกเขานะ บ่เห็นกองนะ มายังทันได้สุกครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งวังน้ำนะ ไปฝึกอยู่วังน้ำ เพื่อมีไก่ลงกินน้ำ น้ำเรื่องนี้น่าจะเยอะแห้งแล้วล่ะ ลือก็ลือบ่หลายดอก ลือบ่หลาย พอดีไก่ลงกิน พอดีสัตว์ล ซ้ำนี่ พกไก่พกนกลงมากิน ไก่ขวา เดี๋ยวจะเอาไก่ต่อป่าไว้นี่ถือไก่ต่อมานะ ป่าไปเอามันคัน บางทีมันเอาก็ เลีอยู่นี่นะเลีอยู่ ป่าไก่ต่อไว้อยู่ห้องนะ ป่าไว้อยู่แคมน้ำเลย เดี๋ยวมันนี้เอามาดัก ไก่ลงกินน้ำนะหรือว่าไก่ขวาลงกินน้ำ เพราะน้ำแถวนี้มันแห้งหมดแล้ว มันมียังเหลือแต่จุดนี้จุดเดียว กับอยู่เทิงมันหน่อยหนึ่ง ไก่ป่าเอามาเลยพี่น้อง กำลังเอามานะ มันเอามา เห็นกักขนาดเห็นกระโถมันแล้วประมาณสิบห้า สิบห้าเมตรเลย พอดี มันมันมันยาวโพด เราเอามานี่นะ ปืนยาวโพดไม้ก็ไม่ได้ไม้เนี่ยนะมันหก โอ้ย มันย่างเข้าไปไหนผม มันสงสัยนะมันย่างเข้าไปไหน ไก่ต่อกันกับ มันบดบอกกันตอบเลยมันย่างเข้าไปไหนเลย มันแต่เป็นมันย่างลงมาห้องนี่เลย ไม้เปิดไม่ได้มันยาวหมด เอามาอีกรอบสองไปหน่อย ไก่ป่านะ ปูไก่ไหม้นะฟังเสียงขัน มันเข้าแล้วแต่ว่ายังเนี่ยมีโตมัน โอ้เก่งกัน นี่มากระโตมันบ่เห็นไม่โดน เยี่ยมากระโตมัน ตอนนี้นะมัน ซึ่งจะมองไก่ต่อ เริ่มคำแล้วนกกินน้ำลายขนาด นกลงกินน้ำแล้ว ตอนมันเข้ามามันบ่เห็นบ่เห็นกระโตมันตอนมันเข้ามาไกลๆตอนมันย่างอ้อมอ้อมอ้อมไปปุ๊บ เห็นปะไกลๆนึง มันเอาไปพุ่นเลย มันบ่ยอมเวียนลงมาแค่มอง มันบังไหมบ่เห็นกระโตมันเมื่อกี้นี้ อ๋อมีแต่นกน้อยลงวันนี้นะ สี่โมงกว่าแล้วนี่ จะสามโมงเกือบสี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเชื่อกงให้พวกเราวันนี้ ไก่มันเรากินมาให้นะตอนระดับสี่โมง อยู่นี่มันมันขึ้นไปแล้วมันจะลงมากินน้ำและไก่นะ มันมาแล้วมันเห็นไก่ต่อ มันละเวียนชื่อไก่ต่อนี่ มาหอดกไง จักแม่นไก่กว่าจักไก่ป่านะแลน เสียงแลนแต่จริงละเจ็ด แต่ว่าตอนนี้มันดัก นกเป่าเอาลายขนาด อูอาอูอาอยู่ บ่ได้เลิกแล้วเพื่อนบอกนี่ ไก่ป่าบิน ไก่ป่าบินขึ้นมาจับนี่เลยนี่ จับได้นี่เลย ยิงบ่แตก กู บ่ได้เลิกเลย ไก่ป่าบักหลายโตแต่ฝุ่นเลย บินไปบนได้ ไก่แม่บินมาจับนี่ ยิงบ่แตก ปืนมัน บ่ได้เลิก แหงเกก็ตกเก่าอีก สับมีปัญหาสับบ่จะแตกแต่จริง สปริงแข็งขนาด แต่ตะเข็บนะพวกเขาเมื่อโต มันเอากินมาให้นะจนแปลนหมดแถวนั้นนะ เมื่ออื่นได้สิเอาขึ้นมาปักไว้นะ เอาขึ้นเอาขึ้นมาปักป่าไว้ ตอนเช้านะ มันต้องเอาแน่นอนเลยแกป่า เดี๋ยวเฝ้าเบิ่งก็ ก็สลายมันไปงานใหญ่งานสูง ยิงไปเถอะ เอาบอกไม่มาคือเก้าพี่น้อง ยิงบ่ถือคือเก้ายิงก็เหาะเมื่อกี้นี่ก็สมอยจิตจิตบ่ถือเลย บอกนี่แห้งเต็กบ่ได้เรื่องเลย เจ้าของเพิ่นว่า โป่งหรือโป่งนั้นเจ้าของเพิ่นน่ะ หรือว่ามัน ยิงบ่คือกันหรือแนวเลยก็บ่จักนะ บ่ได้ใกล้เคียงเลย ยิงก็เหาะก็ ระยะซ้ำนี้มันก็พอดียิง สิบกว่าเมตรนะ จอบมึงนกคอในนี้นำ ยิงใกล้มันก็ผมบ่เตะ มาต่ำๆผมบ่เตะนะ โอ้ โหนกเป่านะ โนนานโนนานอยู่หัวสูงก็ได้ก็ดอก โอ้ย คันมันเป็นปืนล่มนะบ่ได้กินมันดอก ระยะ สี่สิบเมตรไปเลย สามสิบปลายเกือบสี่สิบไปเลย เก็บนี่บ่ถือได้ในแห้งกระเต็กจะยิงละลาละ คือว่า บ่หมาน เว้าในนั้นโลดบ่หมาน เป็นตาได้ก็บ่ได้ ยิงไม่ได้ไกลก็บ่ได้ บัดใกล้ๆอีหลีก็บ่เตะ ว่าบ่ได้เลิงนะถ้าบ่ไกล บ่ได้นี่ก็ งมของกินเก่าเด้อ ถ้าเบิ่งนำเพิ่นพุ่นละ อาศัยปืนล่มเพิ่นนะ ปืนแม็กคือบ่ได้เลิงของเพิ่นนะ ยิงบ่ตายเถอะยิงบ่ถึก ยิงไกลเช้านั่นก็บ่ถึก ของเพิ่นนะ ของเฮาบ่ถึกกันรอบนี้แฮ่งแฮ่งเก๋ก็รอบก่อนอีก อยู่มอมใช้ตัวเก่าแหละ เอาของหมู่ขึ้นมาลองนะเพิ่นว่าแม่นขนาด ก็เลยเอาขึ้นมา มาฮอดที่พักเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ไกลยังบ่ทันมานะ <coughs> แต่ว่าค่ำๆมาแล้วล่มรถอะ เลยเตรียมฟืน ชิ้นใหญ่ๆเลยเบะฟืนมา มือคืนละโดน โดนใหญ่ๆฉันนอนหนาวนะ อ้าวบ่ไก่ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหมานอยู่พอได้กินนะบ่ได้ตำแจ่วดอก คันมีปืนลมนะ เพราะว่ากระเหาะมันอยู่สูง แก๊ปเฮาน่ะยิงบ่ถึกนะ นี่
มันอยู่สองตัว
ได้สองแต้มเลย
พอได้เยอะ รอบก่อนเลยพุ่นลมเพ่เลย
<laughs>
<laughs> หมดเลย
อย่าละบ่ถือบ่ดงเฮามื้ออื่นนี่
เออ
บ่ได้เลิงอะไรยังวะโอ
ได้ถือถือ้กล้องอันนี้ไป
ได้สิเอาห้องบ่ใกล้ไปมื้ออื่น
จากอยู่
บ่ได้เลิงเลย แสดงว่า พอได้กินอยู่นะ ปิ้ง
มันมันเข่าอยู่เลยมันก็ เข่ากับแบบ มันรัก
มันเริ่มรักแล้วกงนั่นนะ
เพราะว่ายิงลายเถื่อเลย
มีแต่ ไปกกนี้โลด
อืม
ไปกกอยู่หุบนี่ร้ายมันเฮานะ นั่งคักๆละหาบ่อนกาดคักๆ เอาเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดโคกระเหาะนี่แหละปิ้งตัวหนึงแล้วก็ตัวหนึงนี่ปิ้งไว้ เฮ็ดโคกระเหาะก่อน
ลูกเป้ากันได้ยิงบาทหนึ่งมัน
มันเฮาหั่นบ่
เข้าหันละ
มักเฮาแท้ๆกบมันเป็นนกเป่านะ
บ่ได้ คันเฮายิงเชิงๆนั่นนี่บ่จะคึกใจ
มันจะความ
เอาเลย
ต้องแน่รอดจะน้อยเลย
เออยิงเชิงๆ หัวเฮานี่
ยิงเทง
บ่ถึก ยังบ่เคยได้ เฮ็ดจังว่านั่นน่ะ คันยิงนอนๆนั่นน่ะใกล้ก็ถึก
เป็นแรงเพิ่นก่อนมื้อนี้ เพราะว่าในพานน้ำตาย้อยมาเด้
อืม
เพราะว่า ในพานน้ำตาย้อยสอนวิชาเพิ่นเลยเพิ่นก็
นั่นแหละเพิ่นบอก
เพิ่น เพิ่นก็เลยได้สูตรมานะ
ไป
เพิ่นก็เลยมา
ไปมื้อนะ ไปนำกันนะ ถ้าเพิ่นยิงบ่ยิงจักเถื่อ
หำบ่อนเจ้ะ
ยิงลัดเพิ่นมื้อนะ
ชวน
ชวนมาพร้อม <laughs> โอ้ยว่า
ตัดนาเพิ่นเด้
ลัดหน้าเพิ่นบ่ได้อีกโอ้
ผู้ใดได้
ในพรานใหญ่นี่
ยิงตัดนาเพิ่นแล้วเพิ่นชูดมาเลยนะเพิ่นบ่ได้ยิงเด้เพิ่นให้เก็บอย่างเดียวนะ
โอ้เพิ่นมีแต่จังให้เก็บได้ เพิ่นน่ะบ่ให้ยิงว่ะ ให้เก็บอย่างเดียวว่ะโอ้ได้เรื่องนะ
โอ้สิได้หลายคือเขาบ่แต่เฮาได้ก็พอส่ำนี้
อืม
เขาก็ไปได้นะได้สามสิบสี่สิบ
แม่นเลย
ทีมงานขึ้นมาเราก่อนนะก็ได้หลาย ถามเขาอืมให้สามสิบปลายเขาอ๋อ
สามสิบโต ก็หอกเดี๋ยวก็หอกสามสิบปลายโต
ก็ฮอก
โหดโฟเนาะ
หมานแท้
เฮาได้สิบนี่ก็บ่ตะ
อืม
โหดหนึ่งเลยนะ จักแลหลายคนก็บ่จักเขากะ
เออ ห้าคน
หาคนนะโอ้หาคนก็ระดับ มีแต่ในพานนะ เฮาเป็นมือสมัครเล่น
บ่ได้คันได้ปืนลมมันก็พอได้กินนะมันมันสูง
อืมแม่นนะ
เอายิ่งถึก มันล่มเลยแฮ่งเตะ
มันก็หอกเจอข้าวดีอยู่ ถ้ากกได้สูงๆนะ แต่กกในฮุบนั่นข้าวดี
กกดูเจอเออ
ฮึ ฮึ
โอ้
โอ้อันตรายนะ
เอามานี่ก็ เจอทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยนายพรานก็ชอบเพิ่นมาแวะ ก็ได้ขึ้นมาจักโมง
สามโมง
สามโมง ยังบ่ได้ไปเลยเลย
ยัง
ได้กินอยู่กินข้าวนำกันช้อนยังมือ พอดีละการเลาะมือเลย
มีแห้งรอฟอร์ม
เออ
โอ้ยนี่นี่
ให้ใจมัน
<laughs> เออพักอยู่ด่านทงนี้
เออนี่ทางด้านลงทางลง
เออ บอนแถวพักปีนั่นนะบ่
บอนหันมัน น้ำมันจะดำ พักทางอันนี้
ฟ้าทางหลุมมันนะบ่เออ
เออเออทางใหญ่นะ
เคยพักอยู่หลุมมัน
มีทางรถเข้าไปแล้ว เพราะว่าเด็กน้อยเขามาชุดก่อนแล้วเขาได้หมูอยู่นี่ดิ
เออโอ้หมานเนาะ
ได้ดานลงแก้วนี่สองคน
โอ้
น้องเคยกับหลาน
ลึกแท้
แล้วก็เลยเขาพาไปแล้วเขาก็อยู่ชวนอยู่ทับเขาเขามันหมานเขา
มันเฮานั่น เออแนวนั้นมาใช่บัดแต่เฮาเด้ก็ไปเมยเลาะแล้วยังไม่ได้อยู่หมู่นะ ขึ้นมาเลยก็ล่มกูเถอะ
แต่เฉลยตัวพออยู่ท่านว่า
เออได้นี่แหละเจตัวนี้เออป้าชาจังเหนือนะ
ป่าชาติทางเหนือฮะ ลงยากขึ้นยากนะนี่มันยากไป
เออมันหก
หมอบอลที่เขามาเอาเห็นมันมาอยู่
คือ ห้ามือ
มีเบ็ดมันไปย้อนใช้กันเอาใช้หอกหรือ
เบ็ดไปชื่อ
ทำเป็นขาทำแขนไป
อืม
ทำเบ็ดไว้เลยนี่เบ็ดล้างนี่เอาล้าง
ค่าเอาลงบ่
นี่ขาวแล้ว
นั่นคิดแล้วนะ
เออ กลับกลับเลย ดึงเนี่ย ได้ไปหยากลงหยากไปทำ หาทางขึ้นไปให้
เออนี่นี่นี่เนาะในหลุมมันนี่
เออ
เออ
ลมมันเป็นน้ำอยู่ในพื้นใช่ไหม
อืม
ก้อนหินใหญ่ๆน้ำอยู่พื้น มันเป็น เป็นจะโลกเข้าไป
เออ
ก็เหาะที่เขาได้มีแต่ตัวผู้เนาะ
เออ
ได้ยินเขาเว้าอยู่เอา
ปะไว้ในบอลเขายิงไปด้วย
โอ้
ขึ้นมันนำมาดิ
เออ
นำมาก็ โอ้ยขบแฮนอยู่ฮันเลย มันได้ตัวแม่ก่อนเนี่ยครับ
ปีนั้นเขายิงได้ตัวแม่หลุดพระหมดเลย มากเกินแล้วเอาตัวแม่ไปแล้วเลยไปนำหาโบเห็น
โอ้ยนำหามาเห็นแล้ว
เออได้เสียเอามาแค้นไว้ก่อนเนาะ
เออปะบนข้อมือเห็นมั้ยลูก
ปะบนก้อนเนาะ
อืม
เขาว่ายิงตัวแม่มันแล้วแล้วมันบ่เห็นได้วะมันไปบ่ได้วะ
โอ้
แม่นความเขาเลย
ไปก็นำหาจังหน่อย
โยกออกมาเลยแล้วมันสินำหาเห็นบ่
ของโตบริปะ
อืมบานนี้เด้อ ได้เสือแค้นเอาขึ้นไปหันเลย
เออ
ปะในก้อนนั่นเลย
ห้องเขาแคกเขาแคก
มันมีทางเข้าไปทางทางสายเห็นว่าของยางไป
เออ
แล้วหมอนั้นต่อไก่ต่อนกคอเห็นบ่
ทางเห็น มันทันฮอดอันนั้นนะฮอดด่านพุ่นเลยเด้
เออ หอกแดงมันเข้าแต่เข้า
ปีนก็เหาะกันพี่น้องเอ้ย สู้ในผ่านก็ชอบจริงๆอะ
เออเว้าเลย เขายิ่งได้นี่นะ เขายิ่งได้ตัวแม่นี่ในกลุ่มของให้นี่แหละ ปะไว้ในอันก่อนอันนั้นจะกะ
เห็นมันลายกันใช่ไหม
ว่านะ ฮะ
เห็นมันลายกันใช่ไหม ได้ตัวแม่แล้วก็ให้ฮะ
บ่ในนี้
เออ
อันนี้ตัวผู้
บ่แล้วมันมีเฮาได้คะแนนนั้นน่ะได้
บอกเขา แบบว่าเขาเห็นมันไล่กันนะ
เออ
เออเห็นมันไหลกัน
มัน
เอ
นะนะ
นี่แม่นนะจะไปได้
อ
ครับ
ตัวแม่แล้วไปป้าอยู่โกงให้ไม่ได้เข้า
มันบ่ได้แบบนั้น
นะ แต่แต่หาฟืนใหญ่ๆมาไว้
ของการไม่จีเพิ่นเมื่อแล้วสิลองขึ้นอีกเลยว่ะ
เมาอยู่
จ่อยเลยเที่ยวเดียว โอ้
บ่ไหวเด้
เราใหญ่ให้บ่ตัวนะ
อืม
ถือขึ้นมาพูดช่องบอกพู
เยอะ เอาเรื่องมือเลยนะป้านี่แต่ผี เชิงนี่แต่ปลาเหล้า
เออ
ตำเจียวจำกับพี่น้อย
แต่สิกับกันยังมีเวียกอยากไปเบิ่งแบะเขานะ ไปขายแบะแปดโต ตอนแรกดูเลยเรื่องแบะเขา
แบมันเลี้ยงบ่
บ่แบะโมชื่อนั้นมันมีที่ นะ แบะเป็นคอกก็ชื่อนะ ตัวหนึ่งก็ บรรยากาศดีเลยอยู่พู
ดีโพดลมแห้ง หากินเนี้ย
หนามชื่อว่ายังมาหวังนี้เนาะ
มักคักกันเลยเนาะ
เนี่ยเอานิ้วเด้ อ่า มักคักแล้วมันหอมครับ
อืมหอมเลย อืม
เป็นเมนูกินได้มา
เอาน้ำใดก็แกงเนาะ
แกงลาบ
อืม
ปิ้งไม่ได้กินถึง
เที่ยวนี้พี่เลยมหนึ่งมแก่
อืม มาแต่คักหรือมักคักโน่คักไปหน่อย อ๋อ
ถือไม้บ่นเบาไกล ถือไม้วะ
อืม
ตัวเก่าตอนถือขึ้นอยู่ในท้องฮะ
อืมเรียบร้อยมาสุดๆเอามามาพี่น้อง กินข้าวนำกันข้าวแรง ปิ้งเหาะซองโตมัน มือเอาอีกแล้วมือนะอาศัยกินน้ำตัวนั้นละ
แม่นละ
ตัวติดกล้อง <laughs> ตัวอื่นมัน บังไม่ได้ละ มาได้เหรอ กินกาแฟนอน
พักผ่อนกินกาแฟพักผ่อน <laughs> บ่เห็นประกาศนะ
กินกาแฟแล้วนอน อ้าวเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันพักผ่อนนะ เดี๋ยวผ่านเด้
ไปต่อแล้วทาง
ไปต่อวะเฮาคงให้อยู่วะ
เออ
นอนอยู่นั่นเลย โอ้
ตอนเผาอย่างนั้นก็อย่าเห็นมา
เอาเงามันนอนเฝ้าเงามันวะ
อืม
ดูเงามันจะเป็นว่างคักที่เราดานนะอุ่นคักเลยนะ
ก็ดีแล้ว เอาใช้ผมก็ได้
เอ้อของเพิ่นขึ้นป่านี่ ช่วงหลายเชื่อคาคิงด้วยนะเพิ่นน่ะผ้าห่มผ้าห่มบ่ต้องการ เพราะว่าคันไปได้คืนสองคืนนี่ นอนชื่อก็นอนนะคันยามยามร้อนแฮ่งสำบายอันยามนี้สิบ่รอดดอกยามนี้สิหนาวคันมีดังไฟนอนนะ นอนก็นอนบ่หลับดอกคันเฮาอยู่ได้ อ้าวสุมไฟให้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อแต่คือผู้เจ้าโพดฮ้อนเลยนี่ จนแฮมผู้ใดนี่นะ เอาหาพักผ่อนมานี่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากินก็มื้อใดมื้อบ่ได้ มันพุกก็ได้มันบ่พุกก็คือบ่ได้ไปเลยแล้วล่ะ เอาขอบขอบใจพี่น้องที่ให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง